และเข้าสู่รอบโบนัสของเรานะครับ เลือกรางวัลให้ตัวเองหนึ่งอันด้วยกันนะฮะ
บอกดราม่านะคะ
อะไร
เรามีคำใบ้รางวัลให้นะครับผม ชิ้นแรกนะฮะได้แล้วเนี่ยมีโอกาสรวยนะฮะอันที่สองเนี่ยใช้ปกปิดความลับได้ดีอะไรไม่รู้ อันที่สามเนี่ยเบาพกพาสะดวก อันที่สี่เนี่ยใช้แล้วร้อนเหงื่อออกอะไรก็ไม่รู้นะอันที่ห้าให้สาวๆแล้วกรี๊ดแน่นอน แล้วก็สุดท้ายเหมาะกับหน้าเทศกาล
เฮ้ย
เลือกรางวัลให้ตัวเองเอาอันไหนดี
อันนี้ ไอ้ให้สาวๆให้สาวๆแล้วกี้แน่นอนแมงสาบ
แม็กแม็ก เฮ้ยเบาพกพาสะดวกลำโพงบลูทูธ
<laughs>
ไม่ใช่เหรอ
เออ JBL
เฮ้ยจริงเปล่า
อันเนี้ยให้สาวๆแล้วกี้นี่คือแมงสาบ
หยิบเลือกถูกก็เอาไปแค่นั้นเอง
JBL JBL พกพาสะดวก
ใช้แล้วร้อน
กาต้มน้ำร้อนไอ้
เหงื่อออก
กาต้มน้ำร้อน
เหี้ย
อ่ะแม่ อันนี้เนี่ยเป็นที่ประคบที่ประคบ
ได้แล้วมีโอกาสเลยว่าหวยแน่เลย
เหมาะกับหน้าเทศกาล
ไม่รู้
ใช้ปกปิดความลับได้ดี
หน้าเทศกาลก็ร้อน
อ่า จะเอารางวัลให้ตัวเองดี
น่าจะปืนฉีดน้ำ
อืม
ได้แล้วรวย
พกเลิกพกเบาพกพายาดมยาดม
อ่าอ่ะพกเอ้ยใช่ปะวะ
ได้แล้วรวย
ไม่รู้นะแล้วแต่
เบาพกพาสะดวกยาดมเชื่อเขา
<laughs> มาลองลุ้นดูให้เวลาอ่ะยืนบอกมาแล้วยืนยันเลย
อ่า อันแรกอันแรกอ่ะ
ยืนยันไหม
อ่า
โอเคเสร็จได้แล้วตอนนี้นะครับพี่แม็กเลือกไว้แล้วนะว่าได้แล้วมีโอกาสรวยมีเฉลยแน่นอนนะฮะและ
มีเฉลยไหม
สิ่งที่พี่แม็กได้คืออะไรเรามาลุ้นกัน
ไม่เฉลยอันที่ไม่ได้ก่อนนะ
หนึ่ง ไม่ได้เดี๋ยวไม่จะเต้นเดี๋ยวค่อยเปิดอันนี้ก่อน หนึ่งสองสาม ได้ธูปสามดอกค่ะไปไหว้พระขอพรนะคะ
อะไรวะ
อะไรวะ
ยินดีกับพี่แม็กด้วยนะคะ
ทำไม เอาทำไม
ล็อก
ธูปสามดอกนะคะ
ทำไม
เราเอาไป
แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตมอบรางวัลให้พี่แม็กหายไปอันหนึ่ง
จุบ จุบหัวทีนึง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
จุบหัวทีนึง
ขอดูรอบ
หรือว่า
จุบจุบ
เอาอีก
จุบ
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
จุบจุบ
ไอ้เหี้ยเข้าจมูกมือ โอ้